ไปไหนดีวันรอบนี้ เราไปที่ไหนเราก็ไม่ค่อยรอดเลยวะ <laughs> หลังๆนี่รู้สึกอย่างนั้นเลยนะ หมู่บ้านเล็กๆแล้วกัน จะลงที่มาร์กแล้วจะหารถเข้าเมืองใหญ่ ไม่ใช่อะไรหรอก เนี่ย จะไปทางนี้ ไม่ถึงอย่างที่คาดเอาไว้ เลี้ยวขวาเลย
ฮะ
ฮะ
ลงตรงนี้ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ซ้ายซ้ายมือลงหนึ่งสองสามสามตี
ไม่ไม่ขวาขวาเนี่ยเนี่ยที่เราจะไปเนี่ย
ขวาลงได้ขวาลงได้
โอเค
พี่ก็เลยเลี้ยวมาขวาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเอารถแล้วก็ไปที่มาร์ค
เฮ้ยเสียงมันขับรถนี่หว่า เฮ้ยมีคนลง
เอ้ยระวังระวังระวังมาขับรถ เพื่อนลงเอารถอะ
ขวามือไกลๆมีคนร่อนร่มลง
เอ้ยวงอยู่ตรงนี้ โอ้โหเมืองอยู่กลางวงเลยหมด
แจ๋วเลย
เมืองไม่น่าฟาร์มละคนเข้าแน่เราเตรียม
อยู่ไหน
กลางวงเลยเมืองที่พี่มาร์กอะโอเคเพื่อนมาละไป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  อ่ะเพื่อนไม่ไปแล้ว
เพื่อนฟาร์มเหมือนกันเปล่า
Five minutes later.
เพื่อนไปแล้วอะสองคนอะใช่ป่ะ
ใช่เพื่อนไปละ
ไปแล้วเรามีรถไปปะเนี่ย
มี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 
ไปเลย
น้ำมันเกือบเต็มด้วย รถที่เพื่อนขับมา
เกือบ มันเกือบใช่ปะ
ใช่เกือบเต็มถังอะเพื่อนขับมาจอดทิ้งเอาไว้อยู่
โอเคปะ
เอ้ย ถ้าไม่หงายท้องก็ยังไปได้
อืม
<laughs> แต่แข็งก็วิ่งได้ ให้มันคุ้มกับที่เล่นเกมขับรถมาเยอะ มีคนบอกว่าที่นี่ เดี๋ยวจะดูก่อนเดี๋ยวจะไปกับเพื่อนเลยคิดว่าไง
ไปกับเพื่อนเลยเนี่ย
โอเคไปกับเพื่อน โอ้โหเลี้ยวยากจังวะ ที่นี่มีคนเห็นไหม
อืม
หรือไม่ก็บอทเพื่อนไปไหนอ่ะขอดูเพื่อนหน่อยดิ เพื่อนไปเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวขอแวะตลาดกันตตลาดเลเวลสองแย่ละ
อืม
ซื้ออะไรดีวะเนี่ย
ไปพี่
ซื้ออะไรดีวะเนี่ยตังค์ไม่พอไปได้ของที่ต้องการละ เพื่อนได้ที่ฟาร์มยังอะ อ๋อเพื่อนอยู่เมืองบนโอเค เราจะไม่ไปเมืองนั้นอะเราจะเล่นบ้านเล็กๆแถวนี้ก็พอละ
ได้
วัดมีคูณอะไรอีกตอนนี้
คูณสี่
จริงๆหาตังค์นะแล้วก็ไปซื้อคูณหกที่ร้านเมื่อกี้ ขับยากจังวะ ขึ้นด้วยกันไหมหรือจะวิ่งไป
วิ่งไป
โอเค
A few moments later.
พี่เนี่ยวัดกับมันนี่เนี่ยเนี่ย
แป๊บ
เจ็บ จะน็อกขาดนัดเดียวอุ้ยมีอุ๊ยมีคนโดดมาหามันดูดิเต็มเลยเห็นปะ
อยู่แล้ว เย้ยเกือบโดนไปเกือบโดนไป มันเฮ้ย
ตรง mark ตรง mark ส้มผม
มันมามัน มันโดน
มันโดด
โดนสองเมตร
หัวแตกอีก
ลงล่างมันอยู่
น็อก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 ตรงนี้น็อก
มันอยู่ข้างล่าง มันจะวิ่งมาชาร์จโดนไปสองเมตร
น็อกน็อกน็อก น็อกมาแล้วน็อกมาแล้ว ตรงที่ผม mark อะน็อกแล้ว <chuckles>
มันวิ่งลงล่างมาตัวอ่ะพี่ยิงโดนไปสองเมตรเมื่อกี้
พวกมึงก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้เหี้ยน็อกไปแล้วไม่โผล่อีกเลยทีเนี้ย
มันรอดมาตัวหนึ่งอ่ะยิงไม่ทันอ่ะ
ไม่โผล่เลยวะพี่โดนน็อกไปอะ
ไม่กล้าไม่กล้าเล่น
ก็ผมยิงโดนมันเกือบแบบ มันโผล่มาทีไรมันก็โดนอะ
เฮ้ยรถหุ้มเกาะเปล่า เฮ้ยรถหุ้มเกาะมาคนเดียวไง
ใช่เหรอ
นี่ไง มาร์คเหลืองอ่ะ นี่เขาเรียกว่ายิงไล่ยิงไล่ พี่ยิง
หึ
พี่ยิงไล่พี่ยิงไล่
ไล่ไปไล่ไป
ไปละไปละมันไปสู้มันไปสู้ วัดมีคนจะทิ่มเราอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ รถเขียวนะ
อ๋อมันอีกตีหนึ่งไปชนกันเองรถเขียวเจอรถเขียว
อ๋อเขียวคนละคันกันเลยสรุป
ใช่
เละยัง
ดูดิระเบิดบึ้มบึ้มเลยเห็นปะ
อุ้ยไฟติดเลย
มันไม่มีรถกันแล้ว มีอยู่คันเดียวด้วยรถน่ะเนี่ยขี่แล้ว
น่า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 
น็อกหนึ่ง
โดนอยู่
เจ็บอีกหนึ่งพี่เจ็บอีกหนึ่งจะน็อกแล้ว ไอ้เหี้ย
อื
ร่วงรถไปดิไอ้สัส
ม
เจอคูณสามกูไป
เจอเลดดัตเข้าไป วงหนีไปหน่อยนึง
ตรงตรงนี้เล่นได้อยู่
เอาเอา
แต่ว่าต้องเล่นหลังหินอะ
ได้เอายิงก็เอา
นะค่อยๆเข้าไปอะเพราะในบ้านมักส้มมีคน
นั่นนั่นนั่นมีรถมาแล้วรถออกมาละ
ใช่ เนี่ยตรงนี้ก็มีเห็นปะตรง mark ส้มผม
โอเค
มาร์คส้มรถอะตรง airdrop อะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยมีรถมาทางนี้
เอาเลย กลับกลับ
ไล่มันไป
มาร์คส้มเหล็กเราระวัง
ตรงหลังหินน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่หลังหินมีคนหลังหินมีคน
พี่ขี่รถมาตรงนี้ได้ปะมามามา
เอ่อพี่อยู่หลังบอสอะ โดนนะเพื่อนขับรถมาละ
เอ้ยมาอีกแล้วรถเขียไอ้รถดำอะ เอ้ยยางระเบิดเจ็บเจ็บเจ็บ
โดนโดน
เจ็บเลย โคตรเจ็บเลยน่ะ
เลือดอาบไปดิ
เรียบร้อยรถระเบิด
ระเบิด
มันลงทันว่ะมันลงทันว่ะ
งั้นระวังมัน
พี่มันต้องเข้าวงโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งหลังหิน
ระวังมันตลบหลังเรา
หลังหินนี้
เดี๋ยวนะพาเพื่อนล่อเพื่อนมาขึ้นเขากันเพื่อนตามมาละ
บนเขาหัวแตกแล้ว บนเขาหัวแตก
น็อกหรือตายไม่น็อกไม่น็อก
หัวแตกหัวแตกหัวแตก หัวผมก็แตกเนี่ย
แย่ว่ะแย่ว่ะแย่ว่ะขึ้นไปไม่ได้
โอ้ยากว่ะไอ้เหี้ยเพื่อนเข้าวงได้อะ
น็อก
พี่ไป ขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ
พี่ เอ่อบอกเพื่อนพี่อยู่ในวงละ
อ๋อผมโอ้ ผมก็นึกว่าพี่เมื่อกี้ ผมถึงไม่ไปนี่ไง ก็ไม่บอกผมเลย
พี่ยังไม่ได้เคลียร์บนเขานะพี่ยังไม่ได้เคลียร์บนเขานะ
เข้าใจเข้าใจมันมีคน โอเค
เอารถเอารถบังไว้เอารถบังไว้ หมอบข้างรถ เอ้ยมันท่าเหรอ
ไม่ไอ้นั่นไง ไอ้ที่จุดอะ
อ๋ออ๋อ มีคนวิ่งลงมา โดน ไม่น็อก
หลังหินหลังหินเจ็บ
หินหลังหินหลังหินหลังหิน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย บนเข้าระวังครับบนเข้า
ใช่ใช่
เรายังไม่ได้เคลียร์บนเนินนะ
โอเคพี่ ไอ้ตรงนี้มี มาร์คส้มกับหลังหินนั้น
โอเครับทราบ บักส้มตาย
โอเค
แล้ว
เหลือข้างบนเขา
แล้วบนเขากลับตรงไหนไม่รู้เฮ้ยข้างบนเขาต้องลงมาหาเราเราเข้าวงก่อน
มันปาระเบิดใส่เราอยู่เนี่ย
นี่หลัง airdrop เลย เหลือกี่คนนะ
บนเขาเจ็บ
เก้าเหรอต้องเอ้ยต้องมีแอบอยู่แถวนี้คนหนึ่งอะ
พี่มียาปะ
เจอละเจอละมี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 
มียาปะมียาขอยาหน่อยยาไม่มีแล้วอะ
ไหนมดอยู่ไหน
อยู่ในหลังหิน
อ่าเจอกันหลังหิน เอาเอาไปสองอันเอาผ้าพันแผลไปห้า
โอเคพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาผ้าพันแผลห้าอันหยิบไปเลย
มันเจ็บแล้วนะตัวข้างบนอะ เอ้ยฉีกขวามันฉีกขวามาตัวนึงเพื่อนน็อก พี่พี่ช่วยเพื่อนได้ปะช่วยเพื่อนได้ปะ
พี่ชุบเพื่อนพี่ชุบเพื่อนพี่ชุบเพื่อน
ตายตายตายขวาตาย
โอเคดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่ โอเคควันขึ้นทัน
โอเคผมช่วยเพื่อนคนนี้
มันจะเอา
วงบีบนะ
โอเครับทราบ
เฮ้ยทันไหมเนี่ยเพื่อน ไม่ทันว่ะ โอ้
พี่เข้าตำแหน่ง
ช่วยเพื่อนไม่ทันว่ะ
พี่เข้าตำแหน่งละ
เออมันเกมมันต้องเข้าวง พี่ขอบสโมกหลังหินระวังด้วย
มันมาหลังหินหลังหินหลังหิน แฟดแฟดแฟดไปหลังหินแฟดไปหลังหิน
ใครมี ใคร น็อกหนึ่ง พี่เหลือตัวเดียวตรงนี้ สองตัวเหลือสองตัวเคลียร์เลย
โอ้ย
ถ้าสโมกไม่หมดอะแชมป์นั่นน่ะ
โอเค